ครับสวัสดี สวัสดี FC สุขุสุขคนครับพี่น้อง FC ครับ สวัสดีงามๆครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ วันนี้ มากราบนมัสการครับพี่น้อง FC พระธุดงค์สายป่า ครับพี่น้อง FC มาหอดจอดถึงครับพี่น้อง FC มาตาม ชุดต่องวด ของหลวงปู่เพิ่น มื้อนี้โอ้บรรยากาศเงียบเหงาครับพี่น้อง FC เพราะว่าเพิ่นจำวัดเนี่ย บรรยากาศเงียบอีหลีเด้อพี่น้อง FC ก็สันติว่า พระในป่าป่าในวัดบ่วัดในป่าบ่พี่น้อง FC เนาะโอ้ยพี่น้อง FC พุ่น เป็นจะ มาเฮ็ดสมาธินั่งสมาธิดีแต่พี่น้อง FC รอบที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC โอ้หลวงปู่เพิ่นอยู่พุ่นครับพี่น้อง FC ครับ ไปขอไปกราบนมัสการหลวงปู่เพิ่นครับพี่น้อง FC เนาะ ก่อนจะ ชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง FC เข้าไปกราบนมัสการ พระธุดงค์สายป่าครับ โอ้
เสียบ่ยังไหวเด้นี่เสียบ่ยังไหวเด้
บอย ป้าหาศูนย์นี่มาได้แต่ตัวงวดบุตรปูนี่
อืมอันนี้เสียบ่ยังไหวเด้นี่ <laughs> เลยว่าสิ
อืม
แสดงว่างวดรหัสมีแต่หาศูนย์กับ63 7เอ้ย
มี นั่นล่ะรับไปนั่น
โอ้ 673กับ50
อืม
เขาเลยหาศูนย์เต็มๆเลยปู
อืม หรือว่า
ปาดโท
ต้องลองเสียบ่ยังไหวอยู่นะเลยบ่ซื้อ
บอกได้อย่างเดียว
บ่ยังไหวว่าจะซื้อเถาะอันให้ผู้อื่นให้ FC ซื้อซะนะ
FC อะไร FC เขาสิ
อืม เขาก็ส่ง
ส่งเงินมาให้ดอก
งวดรหัสพี่น้อง
อืม
ชุดสองตัวเป็นนี่
โอ้ย เหยียบมัน คันว่าเสียบ่ยังไหวนี่ เสียเงิน
เออ
500ตัวนี่วะ
โอ้
บ่ซื้อเลยดัดเส้นเจ้าของ
อ่ะกราบนมัสการหลวงปู่เนาะ
โอดเอา สาธุ
ครับผม
สาธุครับสาธุครับ
สาธุ
มาหอดจอดถึงเลยพี่น้อง
อืม
ตามชุดต่องวดตัวงวดประหันหาศูนย์เขาไปแล้วเนาะ
อืม
อ๋อ
เอา
แขนเป็นแขน
อืม
เรียกว่าหลายหางแล้วปู่เรามาหันเนาะ
เรียกก็บ่หลายหางเลย
พอรออยู่
โอ้ย
อืม
ให้บนออกล่างงวดนี่
อืม
เออเออ
อันเขาเรียกว่าเอาแบบมากันบนล่างเลยนั่น
เออก็เลยว่าบัดนี้เอาบนล่างเลย
อื
เอาเสียก็บ่ไหว
ม
เออ
คือเขา
วันนี้เสาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ว่ามาหาเขาล่างไปแล้ว
อืม อ
ปัดโทษ
แต่นี่งวดที่ผ่านมา
ืม
นี่งวดที่ผ่านมาพี่น้องเด็กเพิ่นบ่หลายตัวเด้เอาเหาะอยู่
ครับ FC ครับผม งวดที่ผ่านมานะครับเอ้า
ชุดสามตัวเพิ่นไปใส่บ่
50 ตรงๆ
อันนี้16 สิงหาตัวนี้
อืม
ไอ้อันนี้ตัวไม้เด้เนี่ย
เออเอาเก้าไหม
โอ้โถ เอาใส่ตัวเก่า
พี่ตัวเก่าอยู่พี่
พุ่นตัวเก่าอยู่โอ้ยจับถือคนละใบ
อ้าว โอ้ ยเอากะ5060ตัวน่ะพี่น้อง
เออ เออว่ามันหา060 เอ้า
มัน
โอ้เอางวดที่ผ่านมาตัวนี้
เออ
อืม
เอ้า ตัวเก่าตัวสั่นนี่ปู่
อ๋อมันได้ตัวเก่าแหม
หือ
ได้ตัวเก่าแหม
งวดนี้ก็ได้
โอ้โ
ตี
ตัวเก่า
ห
เออ
แต่ว่ามันสลับซื่อๆ
โอ้
โอ
งวดที่ผ่านมานะครับเด้อนี่ 5060ครับพี่ผม
้ ว่าเลขตัวเดียวกันเนาะ
เลขตัวเดียวกันแหม
เออ
อืม
เลขบ่หลายตัวแต่
อ่า
โอ้ย
ว่า
ครับผมงวดที่ผ่านมาของปู่เข้า 50 ตรงๆเลยครับพี่ผมเป็น
แสดงว่างวดนี้ก็บ่หนีเก่าบ่ปู่
บอกอยู่ไอ้บอกหลานว่าคันมึงบ่มั่นใจมึงอย่าซื้อเด้อซื้อคือเก่าพุ่นน่ะ
บนล่างนะครับนะ
เออ
เออ
อ่า
โอ้เขา
มันเสียบ่หลายดอกบ่ พอหมื่นดอกซ้ำนี่มันน่ะ
เออ
ยามเขาได้เป็นล้านหมดเนาะ
อืม เขาว่าหันเขาได้800,000กว่าอยู่
ยามเขาได้ ป๊าด
800,000
อืม
เออ
เออ50
เออ50เขาซื้อไปตั้งแต่ เสีย
เออ
แต่บางแสน
เออ
ไปฮอดกันดูเนาะ
ป๊าด
รัศมี 100-200 กิโลที่ขวดให้เรียบเลย
เขา เขาบ่ซื้ออั่นหม้องเดียวคือหม้องเดียวเขาโกงเด้
อ่า
โอ้เขาเลาะ
เขาเลยหลาบ
630
เขาย้ายซื้อเลยบ่ปู่
ยายซื้อหม้องละ5,000 6,000
เออ
ป๊าดโธ่ๆๆ800,000กว่าพี่น้อง
อืม
ปาด
หาศูนย์เม็ดเดียวเนาะรอบบ่หั้นเนาะ
เลขสองตัวถูก 800,000
เลขสองตัวซื่อๆแล้วก็มันสามตัวนี้เขาเล่นหลักล้านเลย
อืม
โอ
ครับผม
พูดนะ
้ย
อืม
ส่งมาให้ปู่ใส่เด้อว่า
อ่ะ
จ้าจ้านะ
อืม เอานี่ปูถ้าเอา
เพราะว่าบัญชีอยู่นำเขาแล้ว
จังสั่นละปูถ้าเอาจังสั่นละ
เออ
อืม
เฮาบ่ต้องซื้อ
บ่ต้องซื้อ
บ่ต้องซื้อแล้ว
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นซื้อเอาโลด
ให้ลูกศิษย์ลูกหาให้ FC เพิ่นซื้อเอาซะ
โอ้ย
เจ้าหน้าเพิ่นก็
คันลองเสียข้อยยังไหวกันนะว่าซั่นเด้
เออ
เนี่ย
ข้อยยังไหวว่าอั่นจะสิซื้อเด้อว่าซั่น
ให้แต่พ่อไว้ซื้อซะติ
เออเออ
ถ้าบ่ซื้อมันเข้าโป้งเลยเด้
เออ
เออ
มันเสียเปรียบตัวว่าซั่นดอกเอาลอง
เออ
เสียข้อยยังไหวเบิ่งเอาอด้เอา
โอ
ตายก็มึงตายเอิ้งว่า
อืม
เออ
ว่า
อดเอาได้อีหลีแหมคันแม่นซื้อก็เสียเด้นั่น
เออ
อ่า
อืม
เพราะว่า โค้งสุดท้ายนี่บัดมักอันตัวนี้เนี่ย
อ
ตัวโค้งสุดท้า
อืม
ืม
ย
อ่า
คันแม่น
673
คันแม่นเจ้าของซื้อนี่มันเสียเงิน500ซื่อๆนั่น
อื
อันนี้เป็นชุด3ตัวรอบที่ผ่านมาพี่น้อง
ม อืม
อืม
แต่ว่าหาศูนย์เขาบ่นี่ต่างหากชุดหนึ่ง
อืม
อันนี้เป็นชุดบน
อืม
673
เลยเสีย
รอบที่ผ่านมา
FC เบิ่ง
โอ้
แล้วว่า ให้แต่ FC ส่งมาให้ก็ได้ดอกเลย นอนเทิงนอนเทิงคิดเทิงเอาก็สิซื้อบ่ซื้อเนาะบ่ซื้อดอกว่ะ
อยากซื้อแห้งอ่ะ
อยากซื้อ
เออ
เปิดวิทยุไว้
อืม
ฟังเพลงนอนหลับเด้อว่ะ
เออ
โอ้โห
โอ้ยบ่ซั้น
อ่ะปิดดิ
อืม
บ่ซั้นซื้ออีหลี
อืม
เขียนปิด
อืม บ่ซั้นซื้ออีหลี
เออ กันใจไว้แม่นอีหลีเลยวะติ
อื ม
บาดออกมา โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อไม่ไหว
อื
เออ
ม
ว่าซั้นนี่มัน เอวังเลยมันตั่ว
โอ้ยว่างเลยติ
เสีย500ซื่อๆนั่นแหล้ว
เออ
และประการราชนี
เออ
อืม
<laughs>
จั่งใดจั่งว่า ไอ้ อันงวดต่องวดนั่น
อืม
เจ้าของบ่มักเลขกันศูนย์นั่นน่ะ
โอ้
มันก็เฮ็ดได้อยู่เฮ็ดได้ มันคล้องเทิงมันมีห้ามีหยังอีกบัดคล้องใต้บัดมีศูนย์บัดนี่
อืม
อันห้ากับศูนย์นี่ซื้อกัน เขาเลยซื้อเอาเลย
อืม
อืม
เขาว่าเลข สี่ตัวหนึ่งมันเป็นแปดตัวมันเลยไอ้เขาเฮ็ดบวกเฮ็ดนั่นเอา
เออ
ส่งไปให้เขา
อืม
ว่าโอ้ย ของกูกล้วยมันนะมันว่าโอ้ยกล้วยแล้วสัวแต่ว่า
โอ้ อืม
ปูนี่แล้วบ่กล้วย
อืม
<laughs> ว่ามีเงินใส่เงินหมด
เออเขาส่งมาให้ทุกงวดทุกงวดอยู่หมดอยู่บ่ปู่
ว่าจะไว้แต่ ปีใหม่ ปีหน้าหาที่อยู่ดีไม่แห้งหาที่บ่ตายก่อนก็สิไปออกรถ
โอ้โธ่
โอ้ปูสิออกรถป้ายแดง
เงินสด
เออ
พี่น้อง
หือ
สิออกเงินสด
ปูสิออกป้ายแดง
ติ
สิออกเงินสดเลย
โอ
โอ้
้
ซุ่ม คันละล้าน
ปาด
โอ้
ตั้งใจเดียวขนาดล้านหาพุ่นน่ะ
เอาปานนั้นแล้วคันเที่ยวไหม
โอ
เอางวดนี้รถไปหยัง
อา
้
ปู
เอาทั้งที่ติ
อืม
เอา เดี๋ยวเก็บไว้เรื่อยๆเดี๋ยวฮอด
อ๋อ
มันต้องได้ล่ะคันบ่ตายนี่จากมันนั่น
เออโอ้ยแม่นอีหลีอะ
อืม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
อา อืม อ้าว
แต่อันสจนั่นแล้วว่าเอามาให้ยืม
อืม
ไปใส่ก่อนจักแสนหนึ่งบ่
อืม
เออ
มีเป้าหมายอยู่เนาะปู่เนาะ
มันมีหม่องเจ้าของคือตอนนะ
อืมๆ
อืม
เลยบ่ ท่านอีแอะผู้ใดไม่
เอาบัดนี้งวดนี้
ยืมบ่ได้
ได้มาแข็งๆแล้วเฮ็ดคักแล้วมันบ่ปู่
คักแล้ว
อืม
อา
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายนี่สิมีบ่บุ
หือ
โอ้
โค้งสุดท้ายนี่ย้านบ่มี
ปล่อยเถิด
ยานมีส่ำนี้
โอ้
ย้านมีส่ำนี้เพราะว่า
พอเฮ็ดคักแท้
มันเฮ็ดทั้ง สามสูตรแล้วนะ
โอ
อ้
อืม
ม
รอบเดียวจบเลยจบปูนี่
อืมสุดปัดเลยติ
แขนเป็นแขน
อืม
จบเรียงเลย
อืม
อา
บัดนี้ชุดนี้ที่ให้มานี่ปู่เน้นตัวไหน
อามีตัวเน้นบ่ปู่
เน้นตัว4004 นั่น
โอ้
โอ
อืม้
คืออยู่ในแล้วว่าต้องเน้นตัวนี้
อื
เออ
ม
ซุมนั้นตัวรอง
เน้นหางเดียวเลย
เน้นหางเดียวเลยบ่
นอกนั้นให้รองเอาไว้50นี่มันออกแล้ว
แต่ว่าไอ้44นั่น แต่นั่นไว้อยู่เด้44นั่น
โอ้
อ
ขามันืเป็นเลขเป่า
ม
หาเสียมันเป่า
โอ้
โอ้ติด4ว่าต่อไป
อ่า
แต่ว่าคือไอ้ ใหญ่บอกมันว่าไอ้ บอกเขาเจ้าเอาขึ้นเอาลงเนี่ยเรื่องไหนเขา
อืม
บอกเขา81เขาซื้อ 91
เออ <laughs>
อา
แล้วก็ ซื้อขึ้นซื้อลงคือเขาอีกไหม
เออ
อืม
อืม
เจ้าของสามงวดแล้วบ่ซื้อดอก
เออ
งวดนี่ว่า
งวดนี้ก็บ่
เลยเรียนเสียไปยังไง
เอองวดนี้ก็บ่ต้องซื้องวดนี้ก็ได้
งวดนี้ก็บ่ซื้อ
เออ
สิอดเอาคือกัน
สามตัวบ่มีบ่ปู่
เอาสามตัวนี้บ่ทันได้เห็น นั่นมันจ่ออยู่
มันจังสิได้เร็ว
อ๋อ
อืม
ตัวสามตัว
ก็จะได้รถเร็วกว่าดิ
ง่าย
อืม
อืม
โอ้ย
แล้วสองตัว
สามตัววังหันบัดนั้น
ถือ 800,000ก็บ่แห้งแล้ววะ
อืม
สามตัววังหันไก ให้เขาอั่น552
อื
เป็นจั่งใดเขาบ่ถือเขาห้อง
ม
เออ
ไอ้เขาทางได้อยู่เขาได้ 52
อืม
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางของพระธุดงค์สายป่าครับพี่น้อง FC ครับ ของพระธุดงค์สายป่า นี่คือรูปแบบแนวทาง เลขบนนี้เก่าสันแล้ววะพี่น้อง FC หลวงปู่เพิ่นมาเพิ่นให้มาตัวเน้นก็คือ40 50 44 54ครับพี่น้อง FC ชุด3ตัวยังบ่ออกนะพี่น้องเด้อแต่ว่าชุด2ตัวนี้คือสิรอบเดียวจบแล้ววะ รอชุด3ตัวครับพี่น้อง FC สำหรับรูปแบบแนวทาง วันนี้ 40 50 44 54 ครับพี่น้อง FC ให้โชคหาหมาน ฝาก ไว้ รอบที่ผ่านมาหลานเพิ่นได้800,000ผลพี่น้อง FC วันนี้ก็มาลุ้นกัน รูปแบบแนวทางของหลวงปู่เพิ่นสิตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับทั้งช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง หลวงปู่เป็นแนวทาง พี่น้อง FC ก็เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ซอยกันครับพี่น้อง FC เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ